สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ วันนี้ก็พ่อๆกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามเที่ยงๆเด้อพี่น้องสาวเข่งก็สิมากินข้าวกับน้องแล้วก็กับยายเนาะพี่น้อง เมนูกะตำมักถั่วแล้วก็อุปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งบ่ได้ลงคลิปสองมื้อก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องวันนี้ก็กินข้าวกันสามคนเนาะอยู่เฮือนพี่น้องบ่ได้ออกไร่ออกนาเนาะ หลังจากที่ฝนตกสองมื้อสองคืนเนาะพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้กะ มีแดดแน่พี่น้องมีแดดแหละแต่ว่ายังแบบมีลมเนาะพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นมื้อบุญบ้านสาวเข่งแล้วพี่น้องกับบุญออกพรรษาแหละเนาะเพิ่นก็สิตั้งมื้ออื่นพี่น้องสาวเข่งก็เลยไปออกนาเนาะมื้อแลงกับแม่เพิ่นสิเข้ามาแล้วพี่น้องก็โอเคเนาะตอนนี้สาวเข่งก็ตำมักถั่วแล้วเรียบร้อยเฮาก็ไปกินกันเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นตำมักถั่วของเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอูปลาเนาะอูสมักพริกพี่น้องมันหมุนบ่เนาะเฮาอูดนโพดพี่น้องเอ้ยมันก็เลยเปื่อยมันแบบสุกมันเปื่อยแห้งเนาะ ตำมักถั่ว มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อแบบนี้ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ ขออนุญาตเนาะ <laughs> นั่งมาสิเลยพี่น้อง นุ่งสุดแต่มันนี่พลุงพลัง ยายเป็นยังปิ้งปลาเนาะ อากาศหนาวหนาวพี่น้อง ลมกับลมเนาะ
ไว้ไหน ไว้ที่ไหน
นี่แม่ว่า เราไปเอาบอล มันพี่มันพักเมี่ยงพี่น้องเลย ตำถั่วกะ อยากเพชรพี่น้องเลย มันมีพักกินเลย อันนี้อุปลาคอเนาะ เอาขี้ออกเรียบร้อยเลยพี่น้องเลย อู้เศร้าเลย ลม แม่เขาเข่งอันสร้างกอหน่อไม้ออกพี่น้อง มันก็เลยเป็นเนาะแนมออกไปเห็นแต่เขาเพิ่นสุกเนาะแคมนาพี่น้องเพราะว่าหน้าเขาเข่งอันอะไร <laughs> เพื่อนเจ้าเข่งใกล้นาเพิ่นพี่น้อง แนมออกไป เขาเรืองสุกแล้วพี่น้องประมาณลังบุญเพิ่นก็น่าสิได้เกี่ยวแล้วเนาะ แต่เก่านะมืดมืดกอหน่อไม้แบบมันเป็นผุ่มเลยพี่น้อง แม่เขาเข่งเพิ่นทางออกนะแปลนแล้ว แนมออกไปก็เห็นคักแหละ เช้านี้ฝนก็ตกเนาะแต่ว่าน้อยหนึ่ง ตกไปสองมื้อสองคืนพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเป็นแม่บ่มีแม่ ไปหน้ากับลูกไปหน้ากับลูกเรียนแม่ตัวเอง มันจะกินแม่ตัวเอง
กินกับปิ้งไก่เด้ แล้วมันยังไงขาไก่
แม่มีข้าวกิน
อืม ที่ไหน ประมาณโมง
อืมจากม่วงเหรอมั้ง
สิบโมงสิบเอ็ดโมงสองโมง
อืม เราตำถั่ว พอที่หุงข้าวกิน หุงที่จะเป้ากิน หมดแล้ว
ที่ในตีเสียแค่
อืม คำบริกินหัวมันนะพี่น้องโอเคบริกินหัวมันนะ แต่ว่าขี่มันนี่เอาออกแล้วพี่น้องเอาออกก่อนที่เห็ดก่อนที่คั่วกินเนาะ หนาวบรรยากาศก็ได้ ข้าวเสาเข่งกับจักสุกหรือยังเนาะพี่น้องยังไม่ดอกนาแต่เงืองอะ ไปเกี่ยวข้าวซอยป้า เกี่ยวข้าวมือหนึ่งคนข้าวมือหนึ่งพอดีเป็นซองมือเนาะ ที่เรือกับฝนตกพี่น้องก็ไม่ได้เกี่ยวน้ำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็หยุดเกี่ยว กินกับปลากระลำเนี่ย มันไม่แบบ
ค่อยบทันอยาก คำยากมันกัดมือกัดตีนคือดินน้อยเลยนะ อยากกินก็ได้
ปิ้งปลาขอ ปลา ปลาต้นเพิ่นเอาให้พี่น้องเอ้ย บ่เป็นต้นตัวเองหรอก ยายบ่กินจ้ะ <laughs> รู้คือเป็นอะไร
บ่น้อยก็ยังอยากนะ
มื้อเช้าเนี่ยกินนั่นนี่แหละกินอู้ปลา
มันหนักอะไรได้มันหนักประขอ แก้วอยู่ที่ว่า เอ้ายังอยากกระดูก
แกงใส่หมักบวบแซ่บเลยพี่น้อง
ก็เอามาหมัก
แต่ว่าบ่มีหมักบวบเนาะ
เอาหมักปลาขอ
แจ่วก็ลวกผัก มื้ออื่นก็เป็นมื้อบุญบ้านเนาะพี่น้อง เพิ่นคือสิได้ขาสิ้นแหล้วแต่ว่าเราบ่ได้เอาดอกเราบ่มีเงินเนาะ
มีเงินซื้อกินแหละลูกเอ้ย
บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องสิ้นนั้น คันว่าเอานำเขาก็ ร้อยหนึ่งสองร้อยก็น้อยหนึ่งเนาะ อือ คันอยากได้หลายเขาห้าร้อยพี่น้องเอ้ย ห้าร้อยหรือพันหนึ่งบางคนเพิ่นเอาเนาะแต่ว่า
มันนั่ง ตก
เงินสะเพบางทีก็เอามันจะบ่ได้เอาดอก บ่มีเงินค่ะ
เอามาเถอะอันโยขึ้น
เออ
กินขึ้นก่อน
จงไปใส่จงไปใส่ เขาไม่มียังเลย
บ่ได้ไปไสสามมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ในเรือน มันหนาวอะ สองมื้อก่อนฝนตกลิ้น ฝนตก
ทางโห้ยมันก็แรงเขาโลก
อิ่มนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เสาเข่งกินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศหลังบ้านเนาะพี่น้องนี่ ข้าวนาเพิ่นแบบเหลืองเฮาเบิ่งในกล้องมันก็คือสิแบบเหลืองบ่คักเนาะพี่น้องแต่ว่า เฮาเบิ่งอยู่ทางนอกกล้องนี่คือแบบมันพอเกี่ยวแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแต่แบบ ยังบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดหั้นนะ นี่ก็หน่อไม้กะแม่เสาเข่งเพิ่นเอาผ้าพันออกเนาะพี่น้องเป็นเนาะตอนนั้นยังแบบ มืดมันหง่ามันลายเนาะพี่น้องมันกอใหญ่หั้นนะ ใบมันก็เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่เนาะ สองกอนี่เนาะ ธรรมชาติลมเลยพี่น้อง เพิ่นบ่จ้างบ่เกี่ยวข้าวเนาะพอสิได้ลงไปเกี่ยวนำนี่ อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะพี่น้องถ้าเสาเข่งบ่เกี่ยวข้าวตัวเองได้พี่น้อง ถ้าเพิ่นจ้างก็สิไปเกี่ยวอยู่เนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเฮือนเสาเข่งก็ย้านแต่ต้นมะพร้าวอันนี้เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อบุญก็เสาเข่งสิให้น้องชายขึ้นลงมากินเนาะพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วเฮาเฮ็ดหยังพี่น้องวันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังคือเก่าเนาะก็ ตัดคลิปเนาะเสาเข่งก็สิตัดคลิปแล้วก็โพสต์คลิปนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้มีเวียกหยังเนาะเฮานาก็บ่ได้ออกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่เรือนเนาะสามคนมื้อนี้พี่น้องมื้อแลงก็คือสิแม่นน้องกิกี้แม่เสาเข่งเนาะแล้วก็น้องก้าเพิ่นเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาคลิปนี้ผม ก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งแหน่เด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี